ผมว่าเรื่องนี้เป็นหลักการไม่ต้องไปดูว่าคนนั้นคนนี้เป็นยังไงถ้าหลักการนี้มันผ่านความเห็นชอบของคนที่เกี่ยวข้อง นะครับทุกคนนะครับเอาหลักถ้าหลักมันไปได้แล้วมันไม่สร้างความขัดแย้งใหม่ก็ได้ นะครับแต่ถ้าหลักมันไปไม่ได้จะสร้างความขัดแย้งใหม่อันนี้ก็ต้องพิจารณากันให้รอบคอบ
จริงๆไม่อยากให้พาดพิงถึงสิทธิคนที่อยู่ชั้นสิบสี่นะครับ เพราะว่า เรื่องของท่านเนี่ย สิ่งที่ได้รับเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายทุกอย่างนะครับไม่ได้สิทธิพิเศษกว่าคนอื่นแต่อย่างใด
เราไม่ได้ปฏิเสธหรือยอมรับอะไรต่างๆนะครับเพียงแต่ว่าดูว่าความเป็นไปได้มันเกิดประโยชน์ กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
สวัสดีครับนี่คือตอบโจทย์เรื่องของแนวความคิดชุดข้อเสนอนิรโทษกรรมของก้าวไกลกลับมาเป็นประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตกันอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงแล้วจะเสนอไปเพื่ออะไรมีอะไรเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังหวังให้เกิดมรรคผลจริงหรือเป็นประเด็นในเชิงการเมืองเพราะว่าหลายพรรคการเมืองดูเหมือนว่าจะถอย หลายพรรคการเมืองอาจจะบอกว่ามันไม่น่าที่จะเป็นแบบนั้นนักวิชาการบางคนบอกว่าแม้จะมีกระแส จากหลายๆฝ่ายที่ไปร่วมพูดคุยกันมาแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย เรื่องของกฎหมายมันต้องเดินผ่านการเมืองต้องผ่านสภา แล้วก็บางแนวความคิดนะครับก็มีการตอบไปบ้างแล้วว่าเอ๊ะมีความเป็นห่วงว่าอดีตแกนนำอนาคตใหม่อาจจะได้ประโยชน์แต่ว่าทางหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้ออกมาพูดถึงนะครับว่าน่าจะ มีการขอไม่รับทำได้ทำไม่ได้และจะไม่ทำอย่างนั้นจริงหรือวันนี้ได้รับเกียรติจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับคุณชัยธวัช ตุลาธนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมฟังก่อนอันนี้ให้สัมภาษณ์หลายคนก็เป็นห่วงบอกว่าสิ่งที่พยายามทำตรงนี้ แกนนำอนาคตใหม่จะได้ประโยชน์ไปด้วยแต่ว่าคุณชัยธวัชเองก็บอกว่าก็เชื่อว่าแกนนำอนาคตใหม่จะไม่ขอรับที่จะเข้าสู่กระบวนการตรงนี้มันจะทำได้เหรอแล้วมันจะจริงมีอะไรเป็นตัวยืนยันหรือเปล่า
คือคือ มันก็ไม่ได้เชื่ออย่างเดียวนะครับเพราะว่าตอนที่เรา
อืม
ร่างกฎหมายของเราเนี่ยเราก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ เพื่อทำลายความชอบธรรมของข้อเสนอเรื่องนี้เราก็เลยในร่างกฎหมายของเราเนี่ยมันก็มีช่องอยู่ นะครับก็เลยเปิดช่องไว้ว่า บุคคลใดก็ตามเนี่ยที่ไม่ประสงค์ที่จะให้คดีของตัวเองเข้าสู่กระบวนการพิจารณาว่าควรจะนิรโทษกรรมหรือไม่เนี่ยก็ไปยื่นเรื่องต่อต่อคณะกรรมการที่ตัวกฎหมายจะตั้งขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ได้ก็ได้มีการพูดคุยกับอดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อวาน เมื่อวานซืนนะครับ ผมก็เจอคุณธนาธรที่ที่งานศพของคุณพ่อคุณจตุรนต์ฉายแสงก็ยังคุยกันเรื่องนี้เขาก็ยังยืนยันว่า
ครับ
เขาเขายินดีนะครับที่จะไม่เข้าร่วมยืนยังยืนยัน
ครับครับทีนี้ในจังหวะนี้หลังจากนี้ไอ้ข้อห่วงใยหรือคำถามที่หลายคนมองว่าคนที่ได้ประโยชน์ก็คืออดีตแกนนำอนาคตใหม่ตัวคุณธนาธรเองหรือแกนนำคนอื่นๆเนี่ยจะมีการคุยกันไหมครับว่าพอกระแสมันมาเอ่อมาตีพรรคอะว่าทำอย่างนี้แล้วคนนู้นได้คนนี้ได้เนี่ยคนที่คนกังขาเนี่ยจะออกมาพูดเองบ้างไหมฮะได้มีการคุยคุณธนาธรไหม
ก็ผมว่าถ้าถามคุณธนาธรนะครับ ถ้าสื่อไปถามขอเขาคงคงยินดีที่จะพูด
อืม
นะครับ
ครับมองเรื่องในเชิงเทคนิคมีบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ ถ้าเวลาออกกฎหมายมาแล้วเนี่ยนิรโทษกรรมมันก็จะมีสุดซอยกลางซอยต้นซอยอะไรแบบนั้นบางสำนักก็บอกว่า ถ้าเวลาผลมันออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะคลุมกันทั้งหมดว่าเออใครได้มันจะเป็นไปได้เหรอในการเขียนกฎหมายที่จะบอกว่าไม่ขอที่จะรับสิทธิ์ตรงนี้มันมีเทคนิคและมีวิธีการยังไงขออนุญาต
ก็ก็ในในร่างกฎหมายเราก็เขียนไว้นะครับมัน
ครับ
มันทำได้เพราะว่าต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนโดยวิธีการเนี่ยที่ในร่างกฎหมายที่ก้าวไกลเสนอเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการกำหนดไปเลยว่าเหตุการณ์นี้ให้นิรโทษกรรมทั้งหมด
อืม
ฐานความผิดข้อฐานความผิดนี้ให้นิรโทษกรรมทั้งหมดเพราะว่า เนื่องจากว่าเราเสนอว่าให้พิจารณาครอบคลุมเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สี่เก้าซึ่งเป็นวันแรกที่กลุ่มพันธมิตรชุมนุมถูกไหมครับ
ครับ ครับ
จนมาถึงวันที่กฎหมายบังคับใช้
อืม
ซึ่งมันครอบคลุมหลายเหตุการณ์
ครับ
นะครับแล้วก็คนที่ ถูกดำเนินคดีเนี่ยมันก็มีข้อหาที่หลากหลายบ้าง
อืม
มากนะครับบางข้อหาเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเป็นข้อหาปกตินะครับทางอาญาปกติไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการเมืองแต่หลายหลายหลายกรณีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับก็ก็เลยคิดว่าดังนั้นเนี่ยกรรมการที่เราตั้งมาโดยกฎหมายเนี่ยจะพิจารณาเป็นคดีคดีอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีช่องในกฎหมายว่า คดีไหนเจ้าตัวเองเนี่ยประสงค์ที่จะไม่ให้พิจารณาเนี่ยก็ก็ทำได้
อืม อืม
นะครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าในห้วงเวลา สิบเอ็ด กันยาเอ่อสิบเอ็ด กุมภาพันธ์จนถึงช่วงเวลาวันที่มีกฎหมายออกมาเนี่ย คุณธนาธรตอนนี้มีคดีอยู่หรือคุณช่อหรือจะเป็นใครก็ตามที่มีคดีอยู่ประสงค์ที่จะไม่เข้าสู่กระบวนการตรงนี้ก็
ก็ให้ให้ยื่นเรื่องต่อกรรมการนะครับเพราะว่า
ยื่น
ซึ่งจริงๆไม่รู้ว่ากรรมการจะเอาไปพิจารณาหรือเปล่าครับแต่ว่าถ้าเจ้าตัวเองคิดว่าคดีของตัวเองเนี่ย
อืมอืม
เราไม่ประสงค์ก็ทำได้ในขณะเดียวกันในทางกลับกัน
ครับ
นะครับถ้ากรรมการพิจารณาแล้วมี บางคนอาจจะรู้สึกว่าคดีตัวเองตกหล่นแล้วจริงๆควรจะเข้าข่ายให้พิจารณาก็ยื่นได้ให้กรรมการไปพิจารณาได้
อืม ก็ขอเข้ามาด้วย ครับเพราะฉะนั้นลักษณะนี้เนี่ยมันต้องเริ่มจากยังไงก่อนเริ่มจากคณะกรรมการเป็นคนหยิบมาว่า คดีไหนที่จะเข้าสู่กระบวนการนี้
ถูกครับ
และคนไหนจะไม่ขอรับสิทธิ์จากประตูตรงนี้ก็ก็ขอออก
ก็ขอไปยื่นใช่
ในขณะที่ผมเกิดเป็นสักคนหนึ่งแล้วผมมีความรู้สึกว่าคดีผมไม่ได้อยู่ในกระบวนการขอเข้าไปอยู่ด้วยก็สามารถที่จะเสนอเข้าไปด้วยได้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเช่นมันอาจจะมีคนที่เราประชาชนทั่วไปเลยนะครับ
อืม
เช่นที่ถูกฟ้องข้อหาเช่นพรบคอมพิวเตอร์
อืม
ใช่ไหมอาจจะเกิดจากการไปแสดงความคิดเห็นทางการเมืองวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างเงี้ยสมมติแต่อาจจะไม่มีใครรู้เลยก็ได้ถูกไหมครับ มันก็เกิดขึ้นได้
ครับ รวมไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมที่อาจจะเป็นกลางแถวปลายแถว ที่อาจจะถูกติดสอยห้อยตามไปด้วยโดยที่อาจจะเจตนาไม่ได้มากถึงขนาดเคลื่อนไหวแต่โดนหางเลขไปด้วยอย่างนี้ก็ก็เขาอาจจะเริ่มหรือคณะกรรมการเป็นคนเริ่มก็ได้
ใช่ใช่ครับจริงๆเราคาดหวังว่าคณะกรรมการจะสามารถเอ่อเป็นคนเริ่มก่อนแต่ว่ามันอาจจะเกิดการตกหล่นได้นี่เพราะว่าโอ้โห
ครับ
เพราะว่ามันมันมันมีหลายคดีที่เกิดการการแสดงความคิดเห็น เนี่ยมันอาจจะหลุดลอดสายตาไปได้
อืม ครับทีนี้กับประเด็นตรงนี้ครับมันจะเน้นเฉพาะเรื่องการเมืองไม่แตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมครับ
เอ่อ โดยหลักก็คือว่าคดีที่ควรจะได้รับการพิจารณาว่าจะนิรโทษกรรมหรือไม่เนี่ย โดยกรอบใหญ่ก็คือเกี่ยวข้องนะครับสืบเนื่องจากความขัดแย้งทางการเมือง หรือการแสดงออกทางการเมืองมี
อืม
มูลเหตุจูงใจในทางการเมือง
อืม
นะครับซึ่ง มันก็มีหลายเหตุการณ์มากนะครับตั้งแต่ในช่วง สิบแปด ปีที่ผ่านมา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่า คดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นคดีความที่เกิดขึ้นจากการคิดเห็นทางการเมืองแล้วแสดงออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราเสนอว่าควรจะรวมเข้าไปด้วย นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าผมจะยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องการเมืองเกี่ยว และคนไหนที่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองก็ถูกเข้าไปเกี่ยวกับตัวนิรโทษกรรมตรงนี้ด้วย
ใช่ครับแต่นี้พูดบนฐานว่า คดีนี้มันเกี่ยวแต่ว่า
อืม
ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีคนที่ถูกฟ้องร้องด้วยคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยที่ไม่เกี่ยวหรือเปล่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ที่เราเราไม่ทราบนะครับ
เฉพาะหนึ่งหนึ่งสองและเกี่ยวกับการเมือง
ใช่
เพราะฉะนั้นบางทีกรณีที่พิมพ์เข้าสู่คอมพิวเตอร์ อาจจะมีการเมืองก็ส่วนหนึ่งแต่บางส่วนที่แตะเหนือกว่าการเมืองแบบนี้ก็เข้าสู่กระบวนการนิรโทษในในสายตาของคุณชัยธวัชที่มองด้วย
ต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ ไปพิจารณาว่าอันนี้
อืม
มันมีมูลเหตุทางการเมืองหรือไม่เป็นการแสดงออกเป็นเหตุจากการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหรือไม่ถ้าไม่เกี่ยวเลยผมก็คิดว่ามันไม่เข้าข่ายไม่ว่าจะฐานความผิดไหนนะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อน
อืม ครับ
ผมผมยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะมีผู้ชุมนุมที่ไปชุมนุมแล้วเห็นไหมครับไปจุดพลุ
อืมอืม
ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาอาจจะถูกข้อหาอะไรที่ดูไม่การเมืองเลยนะครับเช่นครอบครองวัตถุ
อืม
ระเบิดอาวุธเทียม
อย่างนี้ไม่เข้าข่ายนี้เลย
อันเนี้ย เราควรจะพิจารณาว่ามันเกี่ยวข้องกับการเมืองเพราะเขาไปร่วมชุมนุม
อืม อื
ใช่ไหมเขาไปปะทะแต่ว่ามันอาจจะมี
ม อืม
คนที่โดนข้อหานี้ส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองเลยอันนั้นไม่ไม่ไม่ควรจะได้นิรโทษกรรมนี่เป็นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเลือกใช้วิธีใช้คณะกรรมการมาวินิจฉัยไม่ได้กำหนดเป็นฐานความผิด เพราะว่าในฐานความผิดนั้นนะมันมีทั้งคนที่ถูกดำเนินคดีโดยไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองก็ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ ประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่าที่ที่มันอาจจะมีจังหวะที่การเมืองล้วนๆและการเมืองพ่วงหนึ่งหนึ่งสองไปด้วยเนี่ยทำให้ฝ่ายการเมืองที่เป็นพรรคการเมืองทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านเองเนี่ย ดูเหมือนว่าจะอ้อมแอมที่จะตอบรับทิศทางในสิ่งที่จะเดินหน้าไปทั้งทั้งที่นิรโทษกรรมหลายคนมีการพูดถึง
ใช่หลายนิรโทษกรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ถูกไหมครับ
อืมอืม
มีการเสนอกันมาหลายครั้งแล้วจริงๆมันมีความเห็นร่วมกันมา
ครับ
มานานแล้วล่ะว่าควรจะมีเรื่องนี้เพื่อสร้างความปรองดอง
อืม ครับ
ยุติความขัดแย้งทางการเมืองเพียงแต่ว่าครั้งหลังสุดก็คือสมัย รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
อืม
นะครับซึ่งตอนแรกก็ได้รับการสนับสนุนแต่พอปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในลักษณะที่ถูกโจมตีว่าสุดซอยใช่ไหมครับก็เลยก็เลยกลายเป็นปัญหาไปนะครับ
อืม
มาถึงรอบนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าบริบทกับสถานการณ์เนี่ยมันมันต่างไปจาก เวลาเราพูดเรื่องการนิรโทษกรรมหรือความขัดแย้งทางการเมืองในอดีตเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมี ประชาชนจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวเนี่ย มาแสดงออกทางการเมืองแล้วถูกดำเนินคดีข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่ค่อนข้างใหม่ในความที่ผ่านมาก็มีนะครับแต่มันไม่เยอะขนาดนี้ ถูกไหมครับแล้วอันนี้ก็เลยต้องยอมรับว่ามันก็เลยเป็นปมที่ทำให้เกิดความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันหรือถกเถียงกันว่า ควรจะนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองในฐานความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยหรือไม่
ครับ
นะครับ ซึ่งผมเข้าใจได้นะครับว่าถ้าไปถามพรรคการเมืองตอนนี้นะครับ ทุกคนก็ต้องปกป้องตนเองไว้ก่อน
เขาไม่อยากแตะหรือเปล่าเขาไม่อยากจะ
ใช่ใช่มันมัน
มามาร่วมขบวนกับก้าวไกลหรอก
มันมันต้องยอมรับว่ามันกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและ
อืม
โดยเฉพาะพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลนะครับหรือพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องร้อนทำไปเนี่ย นะครับแม้อาจจะเข้าใจได้ในทางส่วนตัว
ครับ
แต่ในทางการเมืองเนี่ยไม่เอาไว้ก่อนดีกว่าผมถึงตั้งคำถามว่าเรื่องนี้เนี่ยเวลาแสดงจุดยืนเรื่องนี้เนี่ย
อืม
มันอยู่บนฐานเรื่องการปกป้องตนเองหรือคิดอยู่บนฐานเรื่องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
นะครับเพราะว่า
ครับ
ฐานคิดของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ย การที่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างมาตราหนึ่งสองอย่างรุนแรงในปัจจุบันเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ย มันจะส่งผล เสียหรือผลกระทบนะครับ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมประชาธิปไตยสมัยใหม่มากกว่า มากกว่าถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่า
ผมผมขออนุญาตอย่างนี้ก่อนครับว่าอาจจะไม่ไปแตะที่ตัวหนึ่งหนึ่งสองเพราะวันนี้เรามองนิรโทษกรรมแต่มองว่าประเด็นเรื่องที่มันมันมัน มันมีช่วงที่จะเอี่ยวไปถึงหนึ่งหนึ่งสองด้วยมันทำให้หลายพรรคการเมืองไม่กล้าที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วย
ถูก ถูกถูกครับ ใช่ครับอันนั้นเป็นเหตุผลที่ทำไม ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยรวมถึงตัวผมเนี่ย พยายามที่จะไปพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มคนที่น่าจะเห็นต่างกันเรื่องนี้มากที่สุดใช่ไหมครับปฏิเสธไม่ได้คนที่
คนละสีคนละฝ่าย
คนละสีคนที่เคยอยู่เอาเรียกว่ารวมๆว่าเสื้อเหลืองแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับรวมถึงเนี่ยที่น่าจะมีความเห็นต่างเรื่องนี้เราถึงต้องให้ความสำคัญกับไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนที่เห็นต่างก่อน
ครับ
และถ้ามันสามารถนำไปสู่การพูดคุยกัน
อืม
และ มีข้อสรุปที่เห็นตรงกันได้อันนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ที่จะเอาไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกับพรรคการเมือง
อืม
ต่างๆโดยเฉพาะฝั่งรัฐบาลว่า มันมีข้อเสนอที่เห็นตรงกันเรื่องนี้อยู่นะ
แปลว่าอะไรครับแปลว่าจะรู้เฉดก่อนว่าจะนิรโทษกรรมประมาณไหนที่พอตกผลึกแล้วแล้วค่อยมาคุยกับฝ่ายการเมืองที่เขาเขาอาจจะ วันนี้อาจจะปฏิเสธไปก่อนแต่พอเขาเห็นข้อสรุปนี้แล้วเขาอาจจะยื่นมือเข้ามาหรืออาจจะก้าวเท้าเข้ามาด้วย
อาจจะคลาย คลายความกังวลและมั่นใจว่า ถ้าเสนอไปแล้วจะไม่กระทบต่อไม่สร้างปัญหาทางการเมืองให้กับ พรรคการเมืองหรือว่ารัฐบาลถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้มองแบบเข้าใจผมผมมองแบบเข้าใจอีกพรรคการเมืองที่ที่
อืม
ไม่ใช่พรรคก้าวไกลนะครับที่อาจจะมาแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ไม่เห็นด้วยในประเด็นนี้
ครับ
นะครับและด้วยความเข้าใจแบบนี้แหละถึงต้องพยายามไปคุยกับคนอื่นๆก่อน แทนที่จะมาเริ่มพูดคุยกับพรรคการเมือง ถูกไหมครับ
ครับอย่างวันนี้คุณอย่างที่เราเห็นคุณสมศักดิ์บอกว่าก็ได้แค่ ภาษาอาจจะไม่เป๊ะได้แค่ตีค้องนี่แหละพรรคร่วมก็ไม่เอาประชาธิปัตย์อาจจะยังไม่เอาเลยเพราะว่าเสนอเนี่ยอาจจะได้แต่ว่ากระบวนการทั้งหลายเนี่ยมันมันมันน่าจะผ่านยากแม้กระทั่งคุณสมคิดเชื้อคงนี้ก็บอกว่าเออน่าจะไปคุยกับวิปก่อนไหมคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ก็บอกว่าไอ้ไม่รู้จะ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 ยื่นจะขั้นตอนจะอะไรแบบไหนคือหลายๆคนพูดในลักษณะว่า เป็นเรื่องของคุณคุณทำไป
ใช่ใช่
คุณทำไปกันก่อนเนี่ยหวังที่จะได้มรรคผลจริงๆหรือหรืออาจจะใช้คำว่าเป็นตีค้องร้องเปล่าให้ได้เห็นว่าประกาศไว้แล้วก็ต้องทำ
เอ่อผมว่าเรื่องนี้ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำนะครับอันดับแรกเลยไม่มีใครในพรรคก้าวไกลที่คิดว่าเรื่องนี้ง่าย
อืม
เรื่องนี้ยากแน่นอนดังนั้นต้องทำงานหนัก
อืม อืม อืม
นะครับ ต้องเดินไปพูดคุยกันและจริงๆผมก็เจตนาเรื่องนี้ไม่ได้เจตนาจะเอาไปเป่าค้องร้องเปล่าอะไรเลยนะครับ
ครับ อืม
จะเห็นว่าจริงๆผมไป
กระบวนการต้องมีส่วนร่วมก็เลยต้องคุย
ไปไปพูดคุยเนี่ยโดยเงียบๆด้วยซ้ำไม่ได้ให้ข่าวด้วยซ้ำว่าไปคุยกับใครบ้างเพียงแต่ว่า
อืมอืม ครับ
บังเอิญว่าท่านผู้ทรงอิสระ
อืม
แกมาเปิดเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่สนใจขึ้นมาถ้าถ้าไม่มีการเปิดเรื่องนี้ก็ผมก็คงทำงานเงียบๆโดยไม่ไปตีค้องร้องเปล่าอะไรนะครับและที่ต้องทำแบบนี้เพราะ
อื ม
หวังนะแม้จะยากแต่ก็หวังว่า มันอาจจะสำเร็จก็ได้นะครับเลยต้องไปพูดคุย
ครับ
นะครับแบบนี้
ครับ
แม้ว่าในขณะที่ คนที่อาจจะสนับสนุนพรรคก้าวไกลยังยังวิพากษ์วิจารณ์ผมเลยไม่พอใจที่ผมไปคุยด้วยซ้ำ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ย มันเป็นการบอกว่า เราหวัง
ปรัชญาของก้าวไกลที่ที่ต้องการจะเสนอให้นิรโทษเรื่องนี้อย่างจริงจังก็เลยต้องไปคุย
เราก็ต้องหวังผลคือถ้าผมไม่หวังผล
อืม
ถูกไหมครับถ้าก้าวไกลเสนอแบบเอาพูดง่ายเพื่อหาคะแนนทางการเมืองอย่างเดียว นะครับเราก็เสนอไปแล้วก็ไป ตีฆ้องร้องป่าว เอาเรื่องนี้ไป ไปเป็นไปกระแทกฝ่ายบริหารกระแทกรัฐบาลนะครับเพื่อเพื่อให้เป็นเกมทางการเมือง เราก็จะทำอีกแบบหนึ่ง แต่นี่จะเห็นว่าเราเราไม่ได้ทำแบบนั้น
ครับ
เราพยายามแม้จะยากเราพยายามพูดคุยนะครับ
ครับ
กับฝ่ายต่างๆแม้ว่าเราจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้สนับสนุนพรรคเราเองเราก็ต้องทำ
ครับ
เพราะ เราหวังว่ามันจะสำเร็จนะครับสุดท้ายมันจะสำเร็จอย่างที่เรา หวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไม่รู้
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ อย่างน้อยต้องพยายามนะ
ครับกับกับเอ่อเหลืองกับแดงกับน้องๆเยาวชน ที่ได้รับผลกระทบกับการชุมนุมในช่วงที่ผ่านมาแล้วแล้วไม่หลุดจากวงจรขึ้นโรงขึ้นศาลนู่นนี่นั่นกันอยู่เต็มไปหมดเนี่ย จะคุยกับเขาให้มีการขับเคลื่อนกันยังไงแบบไหนเพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็นเสียงที่ก้าวไกลพูดอย่างเดียวเพราะว่ามันมีคนที่ได้รับผลเสียอยู่ ทั้งทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งน้องๆรุ่นใหม่อันนี้เราสื่อสารกันยังไงจะเดินร่วมกันไหมหรือว่าก็ก็มองเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อน
ครับ ก็พูดคุยครับพูดคุยยังไงต้องพูดคุยกับทางนี้จริงๆต้องพูดคุยกับทุกฝ่ายที่เรา
แต่บังเอิญท่านพุทธอิสระพูดออกมาก่อน
เราคิดว่าเกี่ยวข้อง แต่ว่าคือผมก็ได้มีการพูดคุยกับทาง ทางคนรุ่นใหม่บ้างที่เขาโดนคดีกันนะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไร
ครับ อืม
แล้วก็จริงๆเนี่ยการที่ผมไปพูดคุยกับคนที่เห็นต่าง นะครับรวมถึงท่านพุทธอิสระเนี่ยเราก็ได้โจทย์ได้ประเด็นที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่า
ครับ
อะไรที่ที่เป็นความกังวล นะครับของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย กับการนิรโทษกรรม คดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยเนี่ย ผมก็เอาโจทย์แบบเนี้ยมาถามมาแลกเปลี่ยนกับอีกฝ่ายหนึ่งว่าอ่ะเขามีความกังวลแบบเนี้ย ทางเนี้ยเห็นอย่างไรใช่ไหมครับเช่น ทางอีกฝ่ายหนึ่งกังวลว่าถ้านิรโทษกรรมไปแล้วนะครับ จะกลับไปเป็นสภาพแบบเดิมๆกันอีกมีปัญหาเหมือนเดิมกันอีก
อืม อืม
นะครับ หรือไม่
อืม
นะครับ ดังนั้นมันจะมีกระบวนการอะไรหลังนิรโทษกรรมไหมที่จะทำให้ แทนที่จะนิรโทษกรรมกันแล้วแล้วก็ แยกย้าย แต่จะมีกระบวนการที่ทำให้คนที่เคยเห็นต่างกันอย่างรุนแรงเนี่ย มีพื้นที่พูดคุยปรับความเข้าใจนะครับดึงเปิดเปิดเปิดใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยมาคลี่คลายความเห็นต่างหรือความขัดแย้งไม่ได้ทำให้ทุกคนเห็นต่างกันเหมือนกันหมดนะครับ
ครับ
แต่ทำให้
มีพื้นที่
มันมีพื้นที่แทนที่จะผลัก นะครับแทนที่จะ กดเอาไว้นะครับแล้วผลักให้ต่างฝ่ายไปแสดงออกทางการเมืองที่ radical มากขึ้นเรื่อยๆหรืออาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมองว่าก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย นะครับ อันนี้มันดีกว่าแน่นอน
ฝั่งเหลืองนี่คุยกับใครบ้างครับนอกเหนือจากพุทธอิสระ
อาจจะอาจจะผมไม่แน่ใจว่า คนที่คุยคุยด้วยเนี่ยเขาประสงค์ที่จะเปิดเผยชื่อไหมแต่ว่าก็คุยหลายท่านครับแล้วก็ยังต้องคุยอีกเยอะนะครับเอ่อเราก็พยายามที่จะมองหาว่า
อืม
ใครบ้างกลุ่มไหนบ้างที่จำเป็นที่จะต้องพูดคุย
ครับกับฝั่งแดงล่ะครับได้มีไมตรีในการคุยบ้างหรือเปล่าเพราะว่าถ้าถ้ามองณวันนี้เนี่ย
นะครับ
มันก็เชื่อมโยงกับความเป็นรัฐบาลเขาเขา
ก
มีส่วน็ที่พร้อมที่จะคุยหรือได้คุยกันบ้างแล้วไหม
คุยน้อยกว่าฝั่งเหลือง
อืม
เพราะเหตุผลเพราะว่า
วันนี้ส้มกลายเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับแดงไปแล้วเหรอ
เพราะว่า ไม่ใช่ครับเป็นเพราะฝั่งแดงเนี่ย เอ่อเห็นด้วยอยู่แล้วเท่าที่เราทราบเห็นด้วยอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับ คุณณัฐวุฒิวันก่อนคุณณัฐวุฒิใสเกื้อก็ยังพูดแสดงความเห็นสนับสนุนแม้ว่าจะเป็น ฝ่ายที่อยู่เรียกว่าสนับสนุนรัฐบาลถูกไหมครับ
ครับ
ก็ยังมีความคิดเห็นที่ที่เห็นด้วยนะครับกับการคุณคุณณัฐวุฒิใช้คำว่านิรโทษกรรมนักโทษทางความคิด ซึ่งนั่นคือประเด็นสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่า คนที่โดนคดีทางการโดนดำเนินคดีจากการแสดงออกทางการเมืองเนี่ย เขาไม่ใช่เป็นเราไม่ควรจะมองว่าเป็นอาชญากร นะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่าทุกคนเข้ามาแสดงออกทางการเมืองก็ด้วยความเชื่อจริงๆณขณะนั้นๆว่าตัวเองกำลังทำในสิ่งที่ ถูกต้อง หรือใช่ไหมครับอยากจะอยากจะผลักดัน สังคมที่ตัวเองเห็นการเมืองที่ในในแบบความคิดของตัวเอง นะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปผมคิดว่ามันมันเราขัดแย้งกันมาสิบกว่าปีสิบแปดปีแล้วนะครับ ผมคิดว่า มันได้เวลาแล้วที่เราควรจะต้องคลี่คลายความขัดแย้งทางการเมืองแบบนี้ เพื่อที่จะให้ ประเทศเนี่ยมันเดินหน้าไปได้เรามีสมาธิเรามีเสถียรภาพทางการเมือง
ครับ
ที่จะไปทำเรื่องอื่นนะครับ แทนที่จะกดมันไว้แล้วมันอาจจะกลายเป็น หลายคนอาจจะมองว่ากดเอาไว้แล้วเดี๋ยวมันจะเรียบร้อย
ก็นี่นักการเมืองบางท่านยังมาบอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นการสร้างความขัดแย้งครั้งใหม่
สงบราบคาบ
ผมก็เห็นทางคุณชัยวัฒน์อธิบายแต่ว่าอาจจะอธิบายได้ไม่ได้มีเวลามากนักหลายคนมาบอกว่าเนี่ยมันคือเป็นการกำหนดให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหม่เห็นด้วยเห็นต่างกับสิ่งที่เขาได้พูดถึงเรื่องนี้
อันนี้ทางผมต้องเห็นต่างอยู่แล้วนะครับเรากลับมองว่าการกดเอาไว้เนี่ยความขัดแย้งความเห็นต่างทางการเมืองและทำให้ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยรู้สึกว่า เขาไม่ได้รับความยุติธรรมใช่ไหมครับ
คุณชัยธวัชมีการพูดถึงเรื่องไอ้ใครบางคนด้วยซ้ำไปในบางรายการที่มีการพูดถึงเนี่ยตรงนั้นมันเป็นชนวนด้วยหรือเปล่าที่จะออกมาจุดติดว่าเนี่ยมีคนหนึ่งได้อิทธิสิทธิ์อภิสิทธิ์หรือได้อะไรขึ้นมาแล้วคนชาวบ้านจำนวนมากไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยต้องการที่จะตีไปถึงเรื่องพวกนี้ด้วยหรือเปล่า
เอ่อไม่ได้เป็นเป้าหมายนะครับ
แต่มีการพูดถึงในในบางรายการมี
แต่จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ไม่มีเจตนาที่จริงๆไม่ประสงค์ที่จะ เอ่อ
ไปแตะ
ไป หาประเด็นที่กระทบกระทั่งกับ กับฝั่งรัฐบาลเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้ามันจะบรรลุได้จริงเนี่ยมันต้องได้รับความเห็นเห็นด้วยจากฝั่งรัฐบาล
อืม
มันไม่มีทางนะครับที่
ไม่ได้อยากชวนรัฐบาลทะเลาะ
บังเอิญว่ามันเพียงแต่ว่าแน่นอนมันมี เมื่อเมื่อกลายเป็นประเด็นข่าวมาแล้วแล้วมีคนของฝั่งรัฐบาลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลมาว่าเอ๊ะคุณกำลังไปสร้างความขัดแย้งคุณกำลังไป
อืม
ไปทำเพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องตัวเองหรือเปล่าเราก็ต้องชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
อืม
ในทางกลับกันเนี่ย ถ้ากดเอาไว้นะครับกันอยู่แบบนี้ มันอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งมากกว่าด้วยซ้ำในอนาคตถูกไหมครับแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้เจตนาเพื่อทำเพื่อคนใดคนหนึ่ง แต่การที่ถ้าสังคมหรือประชาชนเนี่ยรู้สึกว่า มันมีแค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นน่ะ ที่ได้รับความเป็นธรรม กับคนที่เหลือไม่ได้เนี่ยอันนี้ต่างหากที่อาจจะเป็นความขัดแย้งด้วยซ้ำคืออยากจะชวนให้รัฐบาลมอง
มันเป็นการบลัฟกันในการเมืองบอกว่าถ้าถ้าไม่ช่วยหนุนแนวความคิดนี้ฉันก็จะพูดถึงเรื่องคนคนนั้นนะ
คือ ไม่ ไม่ไม่มันเอาความจริงมาพูดกันนะครับอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งมากกว่าว่า
อืม อืมอืม
เราเจตนาเนี่ยเรื่องนี้ผลักดันเรื่องนี้เพื่อยุติความขัดแย้งคลี่คลายความขัดแย้งแม้ว่าความเห็นแตกต่างทางการเมือง มันอาจจะไม่หมดไปหรอกครับมันคงไม่หมดหรอกครับแต่มันมันเป็นเงื่อนไขที่จะคลี่คลายความขัดแย้งเราเราคิดกับแล้วคน
อืมอืม คือในเรื่องเดียวกันแต่เขามองว่าสร้างความขัดแย้งแต่ทางคุณชัยธวัชมองนี่แหละคือยุติความขัดแย้ง
ใช่ ใช่ข้อเสนอของเราเนี่ยมันครอบคลุมกับคนทุกฝ่าย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืม
แม้แต่คนที่เอ่อเรียกว่าอะไรครับคดีความเนี่ยจบไปแล้วนะครับ
อืม
ถูกลงโทษไปแล้วด้วยก็จะได้ด้วยเพราะว่า
ต้องคืนความเป็นธรรมให้กับเขา
ใช่เพราะว่าเราต้องเอามาวินิจฉัยว่าถือว่าไม่เป็นความผิดอีกแล้วใช่ไหมครับดังนั้นคดีความข้อหาที่เคยติดตัวก็จะต้องหายไปด้วย
อืม อืม
นะครับ
อืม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 
ใช่ไหมเพราะว่าหลายคนอาจจะพูดว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเรียกว่า
โดนโดนไปหมดแล้วอืม
หมดจบไปแล้วละ ผมกำลังคิดว่าเรากำลังบอกว่าจริงๆคนที่เคยเดินไปแล้วเนี่ยมีปัญหาหลายคนนะครับเช่น
เรื่อง
ผมยกตัวอย่างเช่น นักกิจกรรมเสื้อแดงบางผมบางคนที่ที่ผมรู้จักเนี่ยไปโดนข้อข้อหาคดีหนึ่งหนึ่งหก
อืม
จากการ ใช่ไหมครับโอ้โหรุนแรงนะครับเพราะว่าไปทำอะไรครับ
อืม
ไปโพสต์ข้อความหรือไปเป็นแอดมินเพจล้อการเมืองอย่างเงี้ย เขาไปสมัครงานที่ไหนไม่ได้เลย
ต้องไปลบประวัติให้เขาด้วยอ่ะก็ต้องไปช่วย
เขาแต่ บริษัทบอกรับไม่ได้นี่มันเป็นเป็นโปรโตคอลของเขา
อืม
ใช่ไหมข้อหามันร้ายแรงมากแต่จริงๆมันเป็นเพราะอะไรเขาแค่ไปทำเพจ
อืม
ล้อการเมืองมันมันไม่ใช่อาชญากรนะครับ
อืม
อันนี้มันก็ควรจะไปลบให้เขาด้วยถูกไหมครับซึ่งทุกฝ่ายเป็นหมดผมคิดว่ามันอยู่ในสถานการณ์เดียวกันหมดถูกไหมครับ มีคดีความที่เป็นข้อหาความมั่นคงติดตัวอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับ
ครับกับสิ่งหนึ่งที่มีในชุดข้อเสนอคือเจ้าหน้าที่เราจะไม่เข้ามาด้วยตรงนี้ด้วยเหตุและผลคือยังไงบ้างครับ
คือ เราก็ยกเว้นไว้บางเรื่องนะครับ เอ่อ เรื่องแรกเลยที่สำคัญก็คือความผิด ต่อชีวิต นะครับอันนี้ไม่ได้เฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
อันนี้ เหตุผลก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยมีการนิรโทษกรรมหลายครั้งและส่วนใหญ่คนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือ เจ้าหน้าที่ที่สลายการชุมนุมปราบปรามใช่ไหมครับไม่ว่าหลายเหตุการณ์ในอดีตทำให้ประชาชนที่ออกมาชุมนุมประท้วงเสียชีวิต
อืม ครับ
และมันก็เป็นปัญหามาโดยตลอดว่าคนที่ทำผิดเนี้ยก็ลอยนวลพ้นผิดเราคิดว่าการนิรโทษกรรมอันเนี้ย มันก็ไม่ควรจะไปสานต่อวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิด
ครับ
เพราะความผิดต่อชีวิตนี่รุนแรงนะครับ
ครับ
ผมว่าถือว่ารุนแรงที่สุดนะครับอันนี้ควรจะเว้นเอาไว้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมและ ไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นที่ผ่านมาตอนปีห้าสามจำได้ไหมครับมีการกล่าวหาว่ามีชายชุดดำติดอาวุธ
อืม อืม
แล้วก็ไปใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือว่าไปใช้ระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตอย่างนี้ก็ว่ากันไปครับ
ครับ ครับ
นะครับนะครับหรือว่า แต่มันยังมีเงื่อนไขอื่นๆอีกนะครับเช่นในในร่างกฎหมายของผมเนี่ยบอกว่าเจ้าที่ที่สลายการชุมนุมและใช้กำลังเกินกว่าเหตุหรือ ไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นฐานความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสามข้อหากบฏเนี่ย ก็ไม่ควรจะนิรโทษกรรมแต่พวกนี้ต้องพูดในความเป็นจริงว่าเมื่อถ้าร่างมันผ่านนะครับมันอาจจะไปแก้ไข ในชั้นกรรมาธิการได้ยกตัวอย่างเช่น
อืม
อาจจะมีคนบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นชั้นผู้น้อยต้องทำตามคำสั่ง
ครับ
ควรจะให้เขาด้วย
อืม
ผมว่าคุยกันด้วยเหตุด้วยผลได้หรืออันนี้ผมคิดว่าอาจจะต้องแก้ไขนะครับก็คือเดิมเนี่ยคนที่ทีมงานที่ร่างเนี่ยเวลาพูดถึงหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยนึกถึงการรัฐประหาร
อืม
ก็ไม่อยากจะให้ไปครอบคลุมกับรัฐประหารด้วย
อืม
แต่ในความเป็นจริง คนที่ก่อรัฐประหารนี่เขานิรโทษกรรมตัวเองไปแล้วนะครับโดยรัฐธรรมนูญโดยอะไรนะครับ แต่มันมีประชาชนอีกหนึ่งส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เขามาบอกว่าเขาก็โดนหนึ่งหนึ่งสามด้วย
อืม
อันนี้อาจถ้ามันโดยข้อเท็จจริงแบบนี้คุยกันมันอาจจะต้อง เงื่อนไขตรงนี้อาจจะต้องปรับถูกไหมครับซึ่งอันนี้เป็นรายละเอียดผมคิดว่า
อืม
สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อเมื่อมันสุกงอมนะครับหลายๆฝ่ายคุยกันแล้วได้มีข้อสรุปที่ยอมรับร่วมกันได้เนี่ย ผมอยากเห็นพรรคการเมืองอื่นๆโดยเฉพาะฝั่งรัฐบาลเนี่ยเสนอร่างนิรโทษกรรมของตัวเองมา
ประกบกัน
เข้าด้วย
ครับ
นะครับแล้วเราจะได้พิจารณาด้วยกันแล้วในรายละเอียดนะครับไปคุยกันใช้กลไกในสภาไปหาข้อยุติที่มัน ที่มันดีที่สุดนะครับ
ไทม์ไลน์ที่วางเอาไว้จริงๆคือจะต้องออกมายังไงแบบไหนเพราะว่าคุณชัยธวัชบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้อยากให้เป็นข่าวแต่ต้น คุยกันหลายๆฝ่ายแต่ท่านอดีตพระพุทธอิสระออกมาพูดถึงก็เลยจำเป็นจะต้องออกมาชี้แจงในบางเรื่องบางทีไทม์ไลน์ที่วางไว้จริงๆแล้วขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามเนี่ยจะทำยังไงบ้าง
จริงๆอยากเห็น อยากเห็น การพิจารณากฎหมายได้นะครับสำเร็จภายในปีหน้า
อืม
เพราะเพราะเรื่องนี้เนี่ยปล่อยไว้มันก็ไม่ดีหรอกครับ
อืมอืม
นะครับ
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับด้วยข้อจำกัดของเวลาแต่ว่าหลายเรื่อง ผมถามต่อยอดจากสิ่งที่คุณชัยธวัชได้ไปออกในสื่อหลายรายการแล้วก็มีบางประเด็น ขอความชัดเจนขอคำยืนยันแล้วก็มีบางเรื่องนะครับที่ต้องถามเพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นการเมืองและอาจจะไปแตะถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองว่ามีข้อพิจารณาอย่างไรรวมไปถึงมิติของเจ้าหน้าที่และที่สำคัญก็คือฝ่ายการเมืองส่วนใหญ่ออกมาไม่เห็นด้วยแล้วจะเดินหน้าอย่างไรก็ได้เห็นตามข้อสรุปที่คุณชัยธวัชได้มีการสื่อสารถึงคุณผู้ชมแล้วนะครับวันนี้ผมและท่านหัวหน้าพรรคก้าวไกลลานะครับสวัสดีครับ ครับ ขอบพระคุณครับครับ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับสำหรับการติดตามรายการของเรานะครับตอบโจทย์นั้นเป็นรายการที่นำเสนอประเด็นที่สังคมให้ความสนใจในแต่ละวันเพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลและชุดความรู้ที่ถูกต้องรวมถึงเพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ให้เกิดการแลกเปลี่ยนมุมมองระหว่างกันถกเถียงได้อย่างสร้างสรรค์เพื่อที่จะได้ทางออกของปัญหา คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามตอบโจทย์ได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมไปถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้ที่ Facebook YouTube Twitter ของไทยพีบีเอส ขอบคุณทุกท่านนะครับ